โครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบล Stronger Together สถานีตำรวจภูธรบางระกำ ประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช 2566 ภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจเอกกรวิทย์ อ่อนทอง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางระกำ การแก้ไขปัญหาด้านสังคม โครงการสร้างซ่อมบ้านผู้ยากไร้ วันพุธที่ 6 กันยายน 2566 สถานีตำรวจภูธรบางระกำ ได้ร่วมกิจกรรมโครงการรัฐร่วมราษฎร์ กาชาดร่วมใจสร้างซ่อมบ้านผู้ยากไร้ เพื่อถวายพระพรชัยมงคล ประจำปีงบประมาณ 2566 ณ บ้านเลขที่ 92 หมู่ 10 ตำบลปลักแรด อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาขาดแคลนที่พักอาศัย เพื่อให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยมีนายอำเภอบางระกำเป็นประธานในพิธีรับมอบบ้านที่พักอาศัย พร้อมกันนี้เจ้าหน้าที่สายตรวจปลักแรด ได้อำนวยความสะดวกด้านการจราจรและความสงบเรียบร้อยในพิธีดังกล่าว แนวทางการแก้ไขปัญหา สถานีตำรวจภูธรบางระกำ ร่วมกิจกรรมหน่วยงานกาชาดจังหวัดพิษณุโลก และหน่วยงานท้องถิ่นในอำเภอบางระกำ ร่วมกันจัดโครงการสร้างซ่อมบ้านผู้ยากไร้ เพื่อบรรเทาช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเกี่ยวกับที่พักที่อยู่อาศัยให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น